สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะพจน์มีบทความ2บทความนะคะ เอามาฝึกอ่านกันนะ เป็นบทความที่โบ๊ทอ่านไว้เมื่อปี 2018 นะคะ ปีนี้ 2020 ในบทความแรกนี่นะคะ ไม่มีวิดีโอที่อัดไว้นะ ส่วนบทความที่ 2 มีนะคะ มาเริ่มกันที่บทความแรกก่อนแล้วกันนะ บทความแรกเนี่ย เป็นเรื่องของผู้หญิงคนนี้นะคะ จากรูปเนี่ย เขาเปลี่ยนงานใหม่ แล้วเขาก็ต้องตัดสินใจว่าจะไปดีหรือไม่ไปดีนะ เพราะอะไรมาฟังกันนะคะ อ่านจากโจทย์เลยนะ จากโจทย์ โจทย์บอกว่า A read this passage, then complete exercises B, C and D. Exercises มี ses นั่นหมายถึงว่ามากกว่าหนึ่งนะคะ Exercises คือแบบฝึกหัดนั่นเองนะ Passage passage ก็คือบทความนี้นะคะ หรือที่หลายๆ คนรู้จัก article article ก็เหมือนกันนะคะ article ก็คือบทความนะคะ passage ก็คือบทความนี้นะคะ A big decision, a big decision. Alice Jones works in St. Louis, Missouri as a sales representative for a big publishing company. Representative นะคะ ออกว่า representative ตรงนี้ไม่ต้อง tative นะ tative representative. She has a job offer from a smaller publishing company in New York City to become the marketing director ไม่เตอร์นะ director นะคะ for college textbooks. Text ตรงนี้ต้องมีเสียง s ด้วยนะคะ She can't decide if she should take the job or not. In a smaller company, there may be more chances for advancement and promotion. ไม่ใช่ pro นะ pro นะ promotion because more people get to know you. Her company now is so big that she doesn't know anyone outside of her department. But the company in New York doesn't pay as well as the company in St. Louis. They are offering her $2,000 less than her present salary. คำนี้นะคะ present โป๊เนี่ยจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ แต่ว่าจะใช้วิธีจำว่า present tense นะคะ present tense ก็คือออกเป็น present เพราะโป๊จะไปจำถึงคำที่แปลว่าของขวัญ Present present นี่ก็ของขวัญแล้วก็ present present นะคะ present คือการนำเสนอ presentation อย่างเงี้ยนะ แต่อันนี้ก็คือ present present salary present ก็แปลว่าของขวัญเหมือนกัน แล้วก็ present คือการนำเสนอนะคะ present salary ก็คือเงินเดือนปัจจุบัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น present เหมือน present tense นะคะ But the new job title, marketing director, is more impressive than her current job title, sales representative. A marketer ไม่ใช่ marketer ว่าอ่านบรรทัดผิด A marketing job is probably more challenging than her sales job. คำนี้อ่านว่า probably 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 อ่านเร็วๆก็จะเป็น probably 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 หรือ probably ก็ได้นะ probably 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 นะคะ It also involves a lot more responsibility. Involves นะคะ ไม่ใช่ involves นะ involves นะ Responsibility responsibility responsibility. The move คำนี้นะคะ move ออกเสียงเหมือน five เลข 5 แล้วก็ leave ตรงนี้ก็ออกเสียงเหมือน five เลข 5 นะคะ ตรง ve อ่ะ The move from St. Louis to New York is also a big change. New York is an exciting place to live. คำนี้ place ต้องมี ce ด้วยนะคะ ไม่ใช่ plate plate แบบนี้ไม่ใช่นะ place นะคะ But it is expensive and dangerous, especially for a single woman. Especially especially ไม่ต้อง s special นะ especially มันมีเสียง s อยู่ก็แล้วก็ especially เลยนะ especially นะคะ However, it's really คำว่า really เนี่ยต้องออกให้มันมี r r r อย่างนี้เนาะ really นะ It really is the center of the publishing industry. Industry industry ไม่ต้อง industry อย่างนี้นะคะ industry นะ So it seems like a better place ไม่ใช่ better place better city เอาใหม่ So it seems like a better city to work in than St. Louis. So it seems like ถ้าเกิดไม่อยู่ so it seems like a better city อย่างนี้ก็ได้นะ It seems like a better city หรือ it seems like แล้วก็หยุด a better city ได้นะคะ Alice needs to make a decision soon. โอเคนะ เรื่องนี้เขาก็บอกถึงว่า Alice เนี่ยเขาได้งานเสนอมาก็เหมือนกับมีงานจะจ้างเขาอยากได้เขาไปทำอ่ะอยู่ที่นิวยอร์กซึ่งนิวยอร์กเป็นเมืองที่ใหญ่กว่า ที่เซนต์หลุยส์แต่เขาได้เงินเดือนน้อยกว่า 2,000 แต่ทุกอย่างในนิวยอร์กเนี่ยแพงค่าครองชีพสูงกว่าว่าอย่างนั้นแล้วก็อันตรายกว่า แล้วเขาจะไปดีหรือไม่ไปดีนะ ในเนื้อเรื่องนี้เนี่ยโบ๊ทก็ให้นักเรียนของโบ๊ทที่เขาเพิ่งเรียนไป ให้พูดมาว่าแล้วถ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเขาเองล่ะ เขาจะทำยังไง ยกตัวอย่างว่า ให้ติ๊งต่างว่าเขาทำงานอยู่ที่ขอนแก่นได้เงินเดือน 10,000 แล้วมีงานที่กรุงเทพเสนอมาแต่ได้เงินเดือนแค่ 8,000 เขาจะไปไหม เขาก็บอกเขาไปพอเขาบอกว่าเขาไปเนี่ยแล้วเขาจะทำไงกับค่าใช้จ่ายตัวเอง เขาก็บอกว่าเขาจะตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกอย่างเช่น ไปกินบุฟเฟ่อย่างนี้ก็ไม่ไป ซื้อเสื้อผ้าก็ไม่ซื้ออย่างนี้ แล้วก็อยู่สถานที่ใกล้ที่ทำงานจะได้ไม่ต้องเสียค่าเดินทาง อันนี้คือคำตอบของน้องแต่น้องเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ คุณก็ลองพูดมาซิว่าถ้าเป็นคุณ คุณจะทำยังไงนะคะ ถ้าใครพูดแล้วอยากให้โบ๊ทฟังนะคะ ให้เข้าไปที่ไลน์กลุ่มนะ ไม่ใช่ไลน์ที่ถามข้อมูลเรียนส่วนตัวนะ เข้าไปที่ไลน์กลุ่มนะคะ มีลิงก์อยู่ข้างล่างนี้ พูดมาได้เลยนะคะ แล้วจะฟังแนะนำให้นะ ต่อไปเป็นนิทานเบาๆ สนุกๆนะคะ นั่นคืออันนี้ Goldilocks Goldilocks นะคะ แต่ก่อนที่จะอ่านกันวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยต้องอ่านดีกว่าในอดีตอยู่แล้วโบ๊ทจะให้คุณฟังที่โบ๊ทอ่านเอาไว้เมื่อปี 2018 ก่อนนะ เอานะ 1 2 3
เอานะคะ Goldilocks and the Three Bears. Once upon a time, there were three bears, and the three bears loved to eat porridge. One day, the three bears went for a walk. "What's in here? This porridge is too hot," said Goldilocks. "This porridge is too cold. This porridge is just right. Yum, yum." "This chair is too hot," said Goldilocks. "This chair is too soft. This chair is just right. Oof." "This bed is too hard," says Goldilocks. "This bed is too soft. This bed is just right. <laughs> "Who's been eating my porridge?" said Daddy Bear.
Who's been eating my porridge? Said Mommy Bear. My porridge is all gone, said Baby Bear. Who's been sitting in my chair? Said Daddy Bear. Who's been sitting in my chair? Says Mommy Bear. My chair is broken, said Baby Bear. Who's been sleeping in my bed? Said Daddy Bear. Who's been sleeping in my bed? Said Mommy Bear. Who's sleeping in my bed? Said Baby Bear. Time to go, said Goldilocks. โอเคนะคะ ก็มีอ่านไม่แน่ใจหลายคำนะคะ คำว่าไอ้ porridge เนี่ย porridge น่าจะเป็น porridge นะคะ มันเป็นผลไม้มั้ง อันนี้ผมไม่รู้จักนะคะ เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตนี่แหละคำนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีคำเมื่อกี้อยู่คำหนึ่งบนออกไม่ได้ เดี๋ยวนะ คำไหนวะ คำว่า tick tock tick tock tick tock oops มันจะออกอย่างนี้นะ oops oops มันคือ oops อะ oops แต่มันต้องมี s อะ oops นะคะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงมั่งคะ นั่นก็คือโป๊ดเองนะคะ เมื่อปี 2018 นะ ถ้าคุณอยากฟังใหม่ก็เข้าไปดูในช่องได้นะคะนะครั้งนี้มาดูซิว่าทักษะของโป๊ดเป็นยังไงนะเอานะ เอานะ เอานะ ชื่อเรื่องก็อ่านผิดนะ ชื่อตัวละครเนี่ย เขาชื่อ Goldilocks โป๊ดอ่านเป็น Goldilocks ใช่ไหม Goldilocks and the Three Bears นะ Once upon a time there were three bears, and the three bears loved to eat porridge. Porridge คือโจ๊กนะคะ คือโจ๊กเละๆ One day the three bears went for a walk. What's in here? This porridge is too hot, said Goldilocks. This porridge is too cold. This porridge is just right. ยอมยอม ครั้งแรกเขาบ่นไง มันร้อนไป มันเย็นไปแล้วมาชามนี้คำนี้กำลังดีเลยนะ อร่อยอร่อยอ่ะ This chair is too hard, said Goldilocks. This chair is too soft. This chair is just right. ครั้งแรกบ่นแข็งไปเก้าอี้แข็งไป อันนี้ก็นิ่มไป อันนี้สบาย Oops! This bed is too hard, said Goldilocks. This bed is too soft. This bed is just right.
<laughs> เตียงแข็งไปเตียงนุ่มไปพอมาเตียงอันนี้ดีนะหลับเลยนะ Who's been eating my porridge? Said Daddy Bear. Who's been eating my porridge? Said Mommy Bear. My porridge is all gone, said Baby Bear. <laughs> โปทำเสียงไอหมีน้อยไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะอ่ะพ่อกับแม่มาก็บ่นเลยอ่ะใครมากิน ใครมากินข้าวฉันเนี่ยแล้วก็ไอตัวเล็กอ่ะไอลูกหมีก็อ่ะแล้วของฉันอ่ะของฉันหมดเลยอ่ะ <laughs> Who's been sitting in my chair? Said Daddy Bear. Who's been sitting in my chair? Said Mommy Bear. My chair is broken, <laughs> said Baby Bear. ว่าทำเสียงลูกหมีไม่ได้วะ <laughs> ไม่น่ารัก พ่อแม่ก็บ่นอ่ะใครมานั่งเก้าอี้ฉันเนี่ย แล้วพอลูกหมีก็กลายว่าเก้าอี้ลูกหมีหักไง <laughs> Who's been sleeping in my bed? Said Daddy Bear. Who's been sleeping in my bed? Said Mommy Bear. Who is sleeping in my bed? Said Baby Bear. พวกทำเสียง Baby Bear ลูกหมีไม่ได้อีกที <laughs> พ่อแม่ลูกหมีมาก็อ้าวใครมานอนเตียงเราเนี่ยแล้วเจ้าโกลดิล็อกก็ time to go <laughs> เขาแอบอยู่ไง said Goldilocks เป็นไงเป็นไงทักษะมีทักษะดีขึ้นใช่ไหมนะเวลาเราอ่านเรื่องแบบนี้เราก็ต้องให้มีความสนุกร่วมกับเนื้อเรื่องแล้วเราก็จะสนุกไงแต่พอเราอ่านข้อความเหมือนกับข้อความที่วัดเพิ่งอ่านไปคราวที่แล้วเงี้ยมันเป็นข้อความมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอะนะขอให้ทุกคนขยันขยันฝึกกันนะแล้วก็จินตนาการแล้วก็สนุกกับเรื่องที่อ่านนะเราก็จะได้สนุกไปด้วยนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องตั้งใจมากให้ฝึกอ่านแบบขี้เกียจขี้เกียจอ่านอะ <laughs> นะไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ